ก็สวัสดีค่ะ เราก็จะมาป่นปูกันนะคะ วิธีป่นปูนะคะ เราก็ตักออกมาว่าเราจะป่นกี่ตัวนะคะ นี่ค่ะ วันนี้เราจะป่นเอาแค่ทั้งวันนะคะ ก็ห้าตัวก็พอแล้วนะคะ หรือว่า โอ้ เอาสี่ตัวก็พอแล้วล่ะค่ะ เนาะ เอาสี่ตัวก็พอนะคะ ก็เราจะทำอย่างนี้นะคะ บางคนนะป่นปูไม่เป็นเนาะ นี่ค่ะ มีอยู่สี่ตัวนะคะ เราก็เอาขามันออกนะคะ นี่ค่ะ เอาขามันออก แล้วค่อยมาทุบเอากินขามันนะคะ บางคนจะตำหมดนี่มันไม่ได้ค่ะ ตำหมดไม่ได้นะคะ วิธีป่นปูนะคะ สี่ตัวเนาะ เราก็แกะอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้เราก็เอาเกลือโรยๆ นะคะ เกลือโรยๆ แล้วก็จ้ำกินดองมันนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็กินดองได้นะคะ เอาน้ำปลาชิดใส่ แล้วก็เอานะข้าวเหนียวจิ้มนะคะ ร้อนนะคะ นี่ค่ะ ข้าวเหนียวจิ้มเลย ก็มีกี่ตัวแล้ว สามตัวเลยค่ะ นี่ค่ะ ตัวที่สี่นี่ค่ะ เราก็เอานี้มันออกนะคะ แข้วมันออกก่อน แล้วก็เอาตรงนี้ออกนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ใส่ครกเลยนะคะ อันนี้ก็เอาแข้วออกก่อนนะคะ เนี่ย นี่ค่ะ นี่ค่ะ แกะอย่างนี้นะคะ นี่ เอาออกหมดแล้วเราก็เอามานะคะ เวลาตำปูป่นปูค่ะ นี่ค่ะ เราแกะออกหมดแล้วนะคะ อันนี้มัน นี่ค่ะ มันจะเป็นอย่างนี้ เราก็แกะแข้วมันออกก่อน นี่ค่ะ แล้วก็ทำอย่างนี้นะคะ ที่เหลือนี้เราก็ใส่น้ำปลาหรือใส่เกลือแล้วเราก็เอาไว้จ้ำกินนะคะ นี่ อันนี้ก็เอามีดทุบแล้วก็กินกล้ามมันนะคะ จะได้แข็งแรงเนาะ ทีนี้เราก็ตำได้นะคะ เอาแค่สี่ตัวเท่านั้นนะคะ สี่ตัวเท่านั้นเราก็ตำได้ละ เราก็มีหอมนะคะนี่ค่ะหอม เราจะมาตำด้วย หอมเปีย นะคะ แล้วก็ ไม่ใส่กระเทียมก็ได้เนาะถ้าคนไหนชอบกระเทียมก็ใส่ตาม นี้นะคะเราก็ตำค่ะ เราก็ตำให้มันละเอียดนะคะ ปูที่ช่างดำหามาให้นะคะ ก็จะไปส่งดูลูกแล้วก็ เราก็ ลูกชายบอกว่าแม่เดี๋ยว ไปหาปูมาให้ก็เลยเอาเก็บไว้ให้แม่นะคะ แม่ก็ไปส่งไปดูแลลูก ไปก็ไปกลับเลยนะคะ ตำให้มันละเอียดนะคะใส่หอม ตำให้มันละเอียดแล้วก็เราก็ใส่พริก <coughs> เอาพริกไปไหนแล้ว เอาใส่พริกผงนะคะ ใส่พริกใส่ผงชูรสนะคะ เราก็กะเอาเนาะ เพราะว่าน้ำมันมีอยู่แล้วนะคะ แล้วแต่เราชอบว่าเผ็ดไหม หรือไม่เผ็ดนะคะ ก็แล้วแต่ตามใจเรานะคะ ก็ป้าคำใสน่าจะชอบใส่เกลือนะคะ ก็มีเกลือมีพริกมีผงชูรสนะคะเราก็ใส่ลงไป ทีนี้เราก็ เอาน้ำนะคะ เดี๋ยวมันมี น้ำตักอยู่ ปู4ตัว เราใส่น้ำนะคะ ใส่น้ำ1ช้อนทัพพีนะคะ ก็2ทัพพีเท่านั้นนะคะ ทัพพีใหญ่ๆแล้วก็มาดูนะคะ ป่นปูลูก
โอ้
ป่นปู
เอาตัดทางไปเพิ่นสิ
เขาชิดปลาได้ตัวใหญ่บ่ แล้วก็ ปลาตัวใหญ่เลยปลาเข็ง ก็รู้สึกว่าเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็มาชิมดูนะคะ ชิมดู อร่อยมากเลยนะคะ ที่นี้มาถึง ดองมันเนาะ กระดองมันนะคะ อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็มีผักมีหน่อไม้ก็จิ้มได้นะคะนี่ค่ะ หน้าตาของป่นปูที่ถูกต้อง นะคะ อร่อยมากเลยนะคะนี่ค่ะ4ตัวก็สอง ทัพพีนี่แหละน้ำมันนะคะ มันก็จะออกมาพอดีเป๊ะเลยนะคะเนี่ย จะอร่อยมากเลยนะคะ ที่นี้ อันนี้ดองมันนะคะ เราก็ใส่เกลือค่ะ นี่ค่ะ นี่ใส่เกลือเรียบร้อยนะคะบางคนน่ะชอบน้ำปลานะคะ เราก็เอาเก็บไปกินนะคะ นี่ค่ะดองที่2แล้วนะคะ เอาเกลือใส่ นิดๆ บางคนก็เอาน้ำปลาใส่ ป้าคำใสนะไม่ชอบน้ำปลานะคะก็3ดองแล้ว เอาดองที่4หายไปไหนเนาะ กระดองที่สี่นี่หายเลยเนาะ ไปไหนแล้ว มันมีอยู่สี่ดองนะคะ ดองใหญ่ๆ เลยนะคะ หรือว่า ไปไหนซะแล้วนะคะ มีอะไรขโมยไปละมั้งเนาะ นะคะ ก็แล้วไปนะคะ ก็คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ